น้องๆทุกคนนะครับกับผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนอำนาจเจริญ ได้รับเกียรติมาแข่งขันพัฒนาเว็บไซต์เพื่อการพาณิชย์นะครับสำหรับคณะกรรมการที่ต้องการเข้าเว็บไซต์ให้พิมพ์ http://192.168.168.14/ANC ตามเลยนะครับ สำหรับ เว็บไซต์ ผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะครับ ได้ จัดทำเว็บไซต์ขึ้นจากกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายและผ้าไหม อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่จริงและเป็นรูปภาพจริงๆนะครับ สำหรับการ จุดประสงค์ในการจัดทำเว็บไซต์ขึ้นเพื่อการส่งเสริมภูมิปัญญาของชาวบ้านและผลักดันเศรษฐกิจภายในชุมชนนะครับ แล้วสังเกตจากหน้าเว็บของเรานะครับจะมีการอัปเดตข้อความเป็นการทักทายเพื่อให้ สมมุติเพื่อนๆหรือคณะกรรมการลองนึกภาพตามนะครับมีเว็บไซต์ขายสินค้าอยู่เว็บหนึ่งให้เราเข้าไปดูนะครับ แล้วข้างในนั้นมีข้อมูลอยู่ครบแต่ไม่รู้ว่าอัปเดตเมื่อไหร่นะครับทางเราจึงได้ทำข้อความทักทายที่อยู่หน้าหลักนะครับแล้ว ให้เห็นว่าอัปเดตล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับ ลำดับต่อไปนะครับ การจัดทำเว็บไซต์ขึ้นของเรานี้ไม่ใช่แค่จะเพื่อการขายสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับเรายังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นบทความที่เรา ให้ไว้นะครับก็จะมีประเภทของผ้าไหมการซักผ้าไหมการเลือกซื้อผ้าการดูแลประวัติความเป็นมา ดังรายละเอียดที่เราให้ไว้ในเว็บนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็น ทางด้านของผลิตภัณฑ์นะครับ ดัง ที่คณะกรรมการได้เห็นนะครับเว็บไซต์ ของเราที่สร้างขึ้นมาเพื่อความเรียบง่าย เพื่อให้ผู้ใช้งานของเราได้ใช้งานอย่างสะดวกนะครับจะสังเกตเห็นว่า ปุ่มคำสั่งต่างๆจะ มีไม่มากนะครับ อย่างเช่นรายการสินค้านะครับก็จะมี ผ้าฝ้ายแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมและผ้าฝ้ายนะครับ สำหรับการจะสั่งซื้อสินค้านั้นเราต้อง ทำการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ก่อนนะครับ สำหรับการ ทำเว็บไซต์ เพื่อขายผลิตภัณฑ์นะครับ ทางเราได้ใช้ component ของค่ายเวเทียนมาร์ทนะครับ เพื่อง่ายต่อการติดต่อระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งสังเกตจากการลงทะเบียนนะครับ จะมี ให้ลงที่อยู่ใบแจ้งหนี้ชัดเจนเพื่อให้การ ส่งสินค้า ได้ถูกต้องและทันท่วงทีนะครับ
ซื้อไปนั้นก็ซื้อ มาดาว แต่540จะยังจ่าย
ก็ ลองแนะนำสินค้านะครับ ก็ ภายใน รูปแบบ การแนะนำสินค้านะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่ไว้ให้ครบนะครับ ก็คือจะบอกขนาดของผลิตภัณฑ์ น้ำหนัก และวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ แล้วจะมีการบอกวันที่สามารถจะส่งได้ก็คือ ภายใน 1-2 วันนะครับ แล้ว ด้านล่างถ้าเราทำการสมัครสมาชิกแล้วนะครับ จะมีการโหวตให้คะแนนให้ดาวของผลิตภัณฑ์นั้นๆ และคอมเมนต์เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้งานหรือผู้เลือกซื้อท่านต่อๆไป สำหรับ โรงเรียนอำนาจเจริญก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ